ก็โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะผมจะมาพูดถึงว่า ป้ายเหลืองนะครับเราควรเล่นทุกวันไหมหรือว่าเราเว้นวันนะครับก็ จากหลายๆคลิปหรือว่าในชุมชน YouTube นะที่ผมลงอะไรไปนะครับก็ มีคุณผู้ชมนะเข้ามาถามว่าเออป้ายเหลืองเนี่ยควรเล่นทุกวันไหมหรือว่า แบ่งวันเล่นหรือแบบว่าหยุดเล่นวันนี้หรือวันนี้ไม่เล่นก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายนะว่าเราควรเล่นหรือควรไม่เล่นเนาะก็ ขอแบ่งเป็นสองปัจจัยหลักๆก่อนนะครับก็คือปัจจัยแรกก็คือเล่นทุกวันนะครับส่วนปัจจัยที่สองก็คือ ดองแต่ก็เล่นด้วยอ่า เดี๋ยวผมขอพูดที่ปัจจัยแรกก่อนเนาะก็คือ อันดับแรกเลยนะผม เรื่องของการรับสำหรับป้ายเหลืองนะเรื่องของที่ได้รับ ก็จะต่างกันนะผมอ่าต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ภารกิจนะผม ก็กดเข้ามาที่ภารกิจนะผมแล้วก็ ไปที่ Ranger Pass นะผมก็ นี่แหละของมันจะต่างกันตรงนี้นะส่วน ไอ ดี ที่แบบว่า เป็นปัจจัยที่สองก็คือเล่นด้วยดองด้วยก็ ของก็อาจจะได้น้อยลงมานะผม อ่ะก็มาแล้วนะครับผมก็ขอพูดที่ปัจจัยแรกเนาะก็คือถ้าเราเล่นทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะแบบวัน อี เอส พี คูณสองหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเราเล่นทุกวันแหละ แน่นอนนะว่า pass เราอ่ะจะเก็บครบนะครับผม เนี่ยไอ้พวกภารกิจตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม free pass ด้านบนนะครับเนี่ยคือเราจะเก็บครบทุกอันเลยนะผม แล้วก็ มันจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ สามหรือสี่วันหรือห้าวันเนี่ยแหละคือเราจะเก็บครบประมาณช่วง ยี่สิบต้นๆประมาณกลางถึงยี่สิบกลางๆนะครับผมประมาณนี้นะของในแต่ละวันเอ๊ะ ในแต่ละเดือน ใช่ แล้วก็ ส่วน ไอ ดี ที่แบบว่า เล่นเฉพาะวันจันทร์พุธพฤหัส ศุกร์อย่างเงี้ยและเสาร์กับอาทิตย์แล้วก็วันอังคารเงี้ยไม่ได้เล่นก็ ผมไม่แน่ใจว่า pass มันจะตันไหมหรือในอีกกรณีหนึ่งก็แบบว่า เล่นแบบ quest หลักๆนะผมอย่างเช่นผสมอุปกรณ์ผสม ranger แล้วก็ พี วี พี นะผม ส่วน stage หลักกับ special เนี่ย ถ้าใครไม่ได้เล่นเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่า pass มันจะครบไหมแต่แบบว่าเหมือนเห็นผ่านๆว่า ถ้าเราเก็บแค่สามอย่างนี้ก็คือผสมอุปกรณ์ ranger พี วี พี pass จะไม่มีทางครบนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง ไอ ดี ที่ เล่นแบบปัจจัยที่หนึ่งกับ ไอ ดี ที่เล่นแบบปัจจัยที่สองอ่า ซึ่ง ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ถามผมนะว่า เออเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนละ อ่าก็ จะมีคนมาคอมเมนต์ถามผมนะครับว่า ผมเนี่ยเล่นป้ายเหลืองทุกวันไหมคือผมจะตอบตลอดนะว่า ผมเล่นทุกวันนะครับก็คือทุกๆ ไอ ดี ที่ผมเล่นเนี่ย เล่นทุกวันเลยนะผมไม่มีแบบว่าแบ่งช่วงแบบ เอ่อแบบวันคูณอย่างเงี้ยผมไม่เล่นคือผมเล่นทุกวันเลยนะแล้วก็ มีอีกคอมเมนต์นึงที่ถามว่าป้ายเหลืองอะถ้าเราเล่นทุกวันอะแบบ เก็บ quest อะไรอย่างเงี้ยเวลมันขึ้นเยอะไหมอันนี้ผมตอบตามตรงนะจากจากที่ผมเล่นมานะผม ขึ้นไม่เยอะนะครับแต่ว่า ถ้าใครแบบยังเลเวลน้อยๆอยู่ป้ายเหลืองอย่างเงี้ย <coughs> แบบแปดสิบต้นๆอ่าประมาณนี้นะ ก็ถ้าเราสังเกตที่หลอด อี เอ็กซ์ พี อ่ะคือมันจะ มีบอกนะว่ามันต้องการเท่าไหร่เพื่อเลื่อนเวลเนาะเนี่ยอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยก็ หกแสนห้าหมื่น นะครับผมก็ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเราเล่นอะแล้วแบบว่าเราจะเห็นแบบหลอด อี เอ็กซ์ พี เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะนะเพราะว่า เลเวลที่ต้องการมันยังน้อยอยู่นะแต่ว่าถ้าใครแบบ แปดสิบขึ้นไปแล้วถึงเก้าสิบอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะว่าเวลไม่ค่อยขึ้นจริงๆนะเพราะว่า ความต้องการของหลอด อี เอ็กซ์ พี มัน ถึงหนึ่งล้านแล้วนะอืมน่าจะประมาณล้านเลยล้านล้านกว่าๆแต่ถ้าเราแบบเล่น stage พิเศษ เป็นเหมืองแร่หนึ่งเป็นเหมืองแร่ด่านที่หนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ stage หลักเป็นด่านที่หนึ่งอะไรเงี้ยคือ หนึ่งเดือนน่ะไม่ขึ้นเลยนะผมผมพูดตรงๆนะว่าหนึ่งเดือนน่ะเวลแบบไม่ขึ้นแบบสมมติของผมเจ็ดแปดใช่ไหมก็ไม่ขึ้นเป็นเจ็ดเก้า อ่าประมาณนี้นะแต่ว่า ถ้าใครแบบจะเก็บ quest สามร้อยบี้ทุกๆอัปเดตอย่างเงี้ยก็คือเหมือนที่เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมแจ้งไปว่า ไอ้สามร้อยบี้เนี่ยมันไม่ได้ทุกๆหนึ่งเดือนนะทุกๆวันที่หนึ่งของเดือนนะมันจะทุกๆอัปเดตใหญ่ของเกมเนาะอ่าประมาณนี้ ก็ถ้าใครจะเก็บสามร้อยบี้นะผมแนะนำว่า อย่าเก็บวันที่มันคูณ อี เอ็กซ์ พี นะให้แบบว่าเราอดใจรอไปก่อนอ่าเนี่ย สมมติเสาร์อาทิตย์นึงเนี่ยมันนานก็ ให้เราอดใจนะไปเก็บตอนสี่ทุ่มของวันอาทิตย์เนาะเพราะว่าในเกมมันจะตัดเป็นวันจันทร์นะก็ นั่นแหละ มันจะทำให้เวลเรา ไม่ขยับนะครับผมมัน จะไม่เลื่อนเป็นเวลแบบจากเจ็ดแปดไปเจ็ดเก้าหรือแบบบางคนอาจจะอยู่แบบเก้าสิบอย่างเงี้ยเออมันก็จะไม่กระโดดไปเก้าสิบเอ็ดเนาะถ้าใครแบบ เก็บ quest ruby ที่วันไม่คูณนะผม แต่ถ้าใครแบบเผลอเก็บวันที่คูณไปแล้วก็ ก็ยังไงดีก็ เวลมันจะขึ้นนะผมซึ่งผมเคยลองแล้วนะจาก ไอ ดี หลักของผมเวลเก้าสิบสี่เก็บวันที่ มันคูณนะผมบอกเลยว่าหลอด เอ พี มันขึ้นมาแบบ เยอะมากๆนะเออ ก็อันนี้จะเป็นข้อสรุปในการแตกต่างนะผมสำหรับคนที่ เล่นทุกวันก็จะเป็น ได้ของนะครับผมจะได้ของครบแล้วก็ ไอ ดี ก็จะเติบโตขึ้นทุกวันด้วยนะครับส่วนใครที่เล่นจันทร์พุธพฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยและเสาร์กับอาทิตย์แล้วก็อังคารไม่ได้เล่นก็ ของอาจจะได้ลดหลั่นตามลงมาเนาะแต่ว่า ก็จะได้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ จะดองได้นานกว่าคนที่เล่นทุกวัน น่าจะนิดนึงนะผมไม่ไม่เยอะมากความความต่างของเลเวล จะ ไม่ห่างกันมากนะเออประมาณนี้เนาะ ก็จริงๆ ไอ ดี นี้นะผมต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะผมคือแบบ ลืมบ้างไม่มีเวลาบ้างอย่างเงี้ยเออ ใช่ แต่ผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ก็ยังไม่มีการอัปเดตไปในทางที่พัฒนาขึ้นสักเท่าไหร่นะ มีแต่ Ruby นี่แหละ สองพันสี่ แต่ผมบอกเลยว่า ไอ ดี เนี่ยเปิดกาชาอย่างเกลือ ถ้าอยากรู้ว่าเกลือยังไงเดี๋ยวรอชมคลิปที่ผม อันเนี้ยเปิดกาชานะผม อี พี สามเนาะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้แม่งแบบ เกลือชิบหาย จนผมแบบ <sighs> นี่แหละอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ผมไม่ค่อยเข้ามาเล่น ไอ ดี นี้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ passion ในการปั้นมันรู้สึกว่าแบบมันยังไม่มีอะไรดึงดูดให้เราปั้นอะเออถ้าแบบว่าผมเปิดได้กาชาตัวใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็หรือเปิดเกียร์คริสต์มาสแล้วได้เกียร์คริสต์มาสอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีแบบว่าแรงดึงดูดให้เราปั้น ไอ ดี นี้ต่อก็ ไอ ดี นี้จะเป็นยังไงสำหรับตอนเปิดเกียร์คริสต์มาสนะผม อยากให้มันเกิดจริงๆนะขนาด collabo มันยังเกลือแล้วนะผมเดือนนี้ ผมฟาดไปประมาณสองร้อยกว่าตั๋วแล้วนะไอดีนี้ ก็รับแบบตั๋วจะ comeback อะผมบอกเลยว่า ไปเปิดมาก็ไม่ได้นะผมจากเกมแจกกี่ตั๋วก็ไม่ได้เหมือนกัน อ่ะก็ต้องไปรอลุ้นคิดแล้วว่ามันจะเกิดไหมนะผมคริสต์มาส เดือนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ